นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อ แซ่บๆ นี่ เฮาสิมาย่างปลาหมึกนะ แล้วก็ไฟติดแล้ว นี่ นี่เป็นบรรยากาศ คึบๆ มาย่างกับคนหยัง มาย่างกับคนเล็ก ยิ้มดิ ยิ้ม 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 ไหน หวัดดีกล้องดิ หวัดดียังคะ เก่งจังเลย ไหนใบบุญมาทำอะไร นี่ ใบบุญมาทำอะไร ใบบุญมาย่างปลาหมึกให้กินนะ เก่งจังเลย มา เดี๋ยวลุงจะย่างปลาหมึกให้ใบบุญกินนะ ไหน ไหนหมึก ชี้ดิ ชี้ดิหมึก เก่ง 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 เก่งจังเลย ฮะ อะไรคะ เดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวเลอะ มา เดี๋ยวเลอะนะ ป่วนแล้วบัดนี้ คนน้อยป่วนแล้ว <laughs> จึ๊บจึ๊บ
เวิร์ก เวิร์ก
นะ ไปหาน้าเคนไป
เวิร์กมา มาเนี่ย
กินนมไป
เอาทิชชู่มาให้หน่อยไป
ไปทิชชู่ให้น้าเคนไป ไหนยิ้มดิ ใบบุญยิ้มดิ นี่ ไหนบ๊ายบายดิ ไหนบ๊ายบายยังไง ขวบ 7 เดือน ขวบ 7 เดือนยังบ๊ายบาย ยังพูดไม่ได้นะ ใส่รองเท้า <laughs> โอ้โห ฮะ ไหน ไม่กลัวเลย ไม่กลัวกิ้งกือเลย นู่น คุณแม่อยู่นู่น คุณแม่ ไหนคุณแม่อยู่ไหน แม่ใบบุญอยู่ไหน หืม ไหนแม่อยู่ไหน ไหนแม่อยู่ไหน ชี้ดิ ชี้ใหม่ดิ ไหนแม่อยู่ไหน ไหนแม่อยู่ไหน ชี้ดิ โอ้ย เก่งจังเลย เก่ง ทำอะไรใบบุญ ทำอะไรคะ มาลุงขอหน่อย ลุงขอหน่อย ลุง ใบบุญเก็บดอกไม้ให้ลุงนะ โอ้ย เละหมดเลย <laughs> ไปหาน้าเคนปะ อ๋อ เจ็บ เจ็บ <laughs> เก่งจังเลย
เดี๋ยวพี่สามารถเบียร์แม่ โอ้ เสืองามแท้ มา ย่าง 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 ย่างมานี่ โน่น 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 ไปเล่นตรงพุ้นไป เวียง เวียงนี่เหรอ เวียงนี่ เอานี่ไปนั่งเฝ้าเวียงนี่เหรอ เวียงนี่เหรอ อันนี้ นี่ นั่ง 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 นั่งเลย นั่ง นั่ง นั่งนี่เอา นี่ นั่ง นั่ง นั่งเร็ว
นั่งเร็ว ขึ้นนั่งเลย โอ้ย ใส่รองเท้าก่อนนะ ใส่รองเท้าก่อนนะ ค่อยขึ้น อ่ะ นั่งเลย ให้ใบบุญนั่งเลย มาให้ใคร มาให้ลุงนั่งเหรอ อ๋อ หนักไหม โอ้ หนักมากเลย อ่ะ ลุงให้ใบบุญนั่งเร็ว นั่งเร็ว นั่งเร็ว นั่งเลย นั่งสวยๆ เลย
เอาน้ำไหมอ่ะ น้ำ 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 อุ้ย เธอไฟแรงมากเลย
เออ
โอ้โห เธอถ่ายคลิปแบบนี้เธอดู
ลืมซื้อผัก
อันนี้ด้วยนะจ๊ะเธอ ไหม้หมดเลย
นั่งเร็ว นั่งเร็ว
สุกนะจ๊ะ
สุก สุกแน่นอน
เออ ตามใจ ไม่เอาขี้เถ้าใส่เลยเหรอ ขี้เถ้านะ ไม่เอาขี้เถ้าใส่เลยเหรอ ไฟแรงมากเลยนะเวียง มันจะไหม้ก่อนสุก เฮ้ย ถือ ถือ
สุก นี่ไง ปลาหมึกเรา ว้า น่ากินไหม
นี่ ไฟลุก
น่ากินมาก
เป๊ปซี่อย่าไปกิน ถ้ากินกับเป๊ปซี่มันจะเมาแล้วหัวทิ่ม
อันนี้มันก็เหล้า อันนี้มันก็โซดา เออ ก็ใส่เข้าหน้า
เพราะว่า
มันกินง่ายแต่มันเมาอยู่แล้ว
ไอ้เคยเมาเหล้าที่ได้นี่ผสมกับนี่แหละเป๊ปซี่ แบบเมาเลยครับ ง่วงหัวมันขึ้นเลย
ใส่น้ำมัน เชฟที่ไหนเขาใส่น้ำมันกัน
เป็นที่ต้องเข้าใจคือว่าเป็นอย่างที่กินของก่อน
นี่กุ้งแช่น้ำปลา
ไป ไปอยู่นะป่านู่น
โอ้ ไอ้เนี่ย
ปลาหมึกที่ใหม่แล้ว